ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สำหรับเสียงบรรดาท่านทั้งหลาย เพิ่งทราบว่าวันนี้ก็ยังป่วยอยู่มาก อาการท้องอืดเป็นพิเศษ แล้วก็เป็นการเพลีย เดินไม่ค่อยไหวตาลายมองอะไรไม่ค่อยเห็น ก็ต้องขออภัยบรรดาท่านพุทธบริษัท วันนี้ก็ยังมาคุยกันถึงเรื่อง ของพระพรหมมาบอกเวลาตาย แต่ความจริงพระพรหมบอกเวลาตายนั้นผ่านไปแล้ว ก็มาพูดกันถึงต้นเหตุและปลายเหตุ หลังจากที่พระพรหมบอกเวลาตายผ่านไป วันรุ่งขึ้นมาคือวันที่ยี่สิบหกเมื่อวันวานนี้ คุณหมอสุธรรม แห่งโรงพยาบาล แม่และเด็กที่วัดท่าซุง ก็ไปตรวจโรค ตรวจเครื่องระบบหัวใจ แล้วก็ตรวจทั้งรับการฟัง ตรวจทั้งความดันทุกอย่าง ก็บอกว่าทุกอย่างดีหมด ไม่มีอะไรขึ้นไหวแล้วก็บอกว่า ผมขอเลือดหลวงพ่อหน่อยครับ จะไปตรวจเลือดอีก มาตอนเช้าวันนี้คุณหมอสุธรรมก็นำผลการตรวจเลือดมาให้ ก็ปรากฏว่าทุกอย่างไม่มีอะไรไม่มีอะไรเสียดีหมด เรื่องความบวมจะหาว่าเป็นเรื่องของไตก็ไม่ใช่ ท้องหัวใจก็ไม่มี แต่ว่า มีข้อจุดน่าคิดอย่างหนึ่งนั่นคือว่าไขมันมาก และโปรตีนมากทั้งสองอย่างนี้มากเกินไป คุณหมอทำอย่างเขาทราบบอกว่าเป็นอันว่าร่างกายบำรุงได้ดีมาก เมื่อเมื่อหมอทักอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ต้องเชื่อหมอ เพราะว่าเวลานี้มันอ้วนมาก แล้วก็ยืดยาดมาก ลุกไม่ค่อยจะไหว ถ้านั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิกับพื้น ก็ไม่มีทางจะลุก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนั่งนั่งพับเพียบไม่ไหวก็ปวดขา แล้วก็ถ้านั่งกับเก้าอี้ ก่อนจะลุกก็ต้องมีคนพยุงลุก เวลาเดินก็ต้องมีคนประคับประคอง ก็แสดงว่าความตายมันอยู่ใกล้แค่ เส้นผมเดียว ถึงแม้ว่าจะห่างความตายมานิดหนึ่งเวลาตายจริงๆที่พระการบอก ก็ไม่เป็นไรแต่มันยังไม่ห่างมาก ถ้าท่าทางของร่างกายจริงๆมันบอกว่าใกล้จะตายเต็มที ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะแรงหมดไป ตาพร่า หูพร่า แล้วก็แรงไม่มี เวลารับแขกก็มีแต่คิวกิน วันนี้ก็มีแต่คิวกินที่เท้า เวลารับแขกอยู่ทั้งๆที่ไม่หนาว ก็ความจริงก็อายุไขก็มากแล้วนี่นะ มันก็น่าจะตาย ที่ว่าพูดกันถึงตอนเย็นเมื่อวานนี้ อาการที่ป่วยจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่มันบวมที่นั่นบวมที่นี่ปวดที่โน่นปวดที่นี่ มีเรื่องเรื่องเดียวคืออุจจาระ ถ้าอุจจาระเป็นข้างมันทับประสาทส่วนไหน ส่วนนั้นก็บวมส่วนนั้นก็ปวด อันนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกนะ ในเมื่ออ้างถึงพระพุทธเจ้าจะหาอวดอุตริมนุสธรรมก็ตามใจเถอะ เพราะเวลานี้คนรู้จักพระพุทธเจ้ามากแล้ว ถ้าใครสงสัย ว่าถามผู้ที่ฝึกจะหาว่าเป็นการสะกดจิต หรือว่าเป็นภาพลอยภาพอะไรก็ตามภาพทางก็ตามเถอะ ถ้าสงสัยก็ไปถามคนคนละพวก นั่นคือธรรมยุตตนิกาย ธรรมยุทธท่านหนึ่งคือเจ้าคุณราชกวี พระสมณะ องค์นั้นท่านรู้จริง ไปถามท่านดูที่ว่าพระพุทธเจ้าที่นิพพานไปแล้วนะสูญไปหรือเปล่า คือพระอรหันต์ที่นิพพานไปแล้วสูญไปหรือเปล่า อย่างพวกนักอะไรเนาะพิสูจน์ คือนักพิสูจน์อาตมาเอาเฉพาะคนที่มาพูดกับอาตมา เขาบอกว่าเราจะเชื่อได้เฉพาะสิ่งที่เราพิสูจน์ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสวรรค์นรกนี่เราพิสูจน์ไม่ได้เราไม่ควรเชื่อ เขาหันมาถามอาตมาว่าท่านเชื่อไหมอาตมาก็บอกว่าเชื่อ ว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงพรหมมีจริงนิพพานมีจริง เขาถามว่าเชื่อเพราะอะไรอาตมาก็เลยบอกว่าเพราะพิสูจน์ได้ เขาก็ถามอาตมาอาตมาก็ถามว่าเขาพิสูจน์ได้อะไรจึงไม่รู้ เขาบอกว่าอาศัยพิสูจน์ ด้วยเหตุต่างๆแล้วเครื่องมือต่างๆวิทยาศาสตร์ด้วยเหตุต่างๆเอาเอาเหตุต่างๆมาประกอบด้วย ขออภัยนะญาติโยมนะเสียงไม่ชัดเพราะยังป่วยมาก ก็เลยบอกว่าเครื่องมือที่คุณใช้มันคนละทางกัน สำหรับสวรรค์นรกนั่นมีความถี่สูงจัด เครื่องมือที่คุณใช้มีความถี่น้อยไป มองสิ่งต่างๆได้เป็นหมื่นเท่าสองหมื่นเท่าห้าหมื่นเท่าแสนเท่าสามารถจะมองได้ แต่ว่าไม่สามารถจะมองสวรรค์นรกได้เพราะมีความถี่ยิ่งกว่านั้น ก็เลยว่าถ้าคุณจะพิสูจน์จริงๆคุณต้องใช้ทางใจ เพราะสวรรค์ก็ดีนรกก็ดี เป็นนามธรรม ถ้าคุณจะสงสัยว่าทำไมจึงเป็นนามธรรมทำไมจึงมีรูป ก็ขอตอบว่ารูปในนาม ในนามนั่นแหละมีรูปของมันเอง เป็นตัวเป็นตนของมันเอง และความหยาบความละเอียดมันต่างกันกายมนุษย์กายสัตว์หยาบมาก สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อ กายเปรตกายผี หยาบกว่ากายเทวดากายสัตว์นรกก็ดีกายเปรตกายผีก็ดี หยาบก็ก็หยาบกว่ากายเทวดา แต่ว่าอย่างยิ่งกายที่หยาบหยาบอย่างนั้นเราเป็นมนุษย์ใช้ตาเนื้อ ก็ยังไม่สามารถจะมองเห็นได้ถ้าผีไม่ต้องการให้เห็น ที่บรรดาผีทั้งหลายมีกายหยาบกว่าเทวดา ถ้าเทวดาไม่ต้องการให้ผีเห็นผีก็ไม่สามารถจะเห็นได้ พรหมมีร่างกายละเอียดกว่าเทวดาถ้าพรหมไม่ต้องการเทวดาเห็นเทวดาก็เห็นไม่ได้ นิพพานละเอียดอย่างยิ่ง ถ้าทางนิพพานจะไม่ไม่ต้องการไม่ต้องการให้พรหมเห็นพรหมก็ไม่สามารถเห็นได้ ก็รวมความว่าคุณใช้เครื่องมือไม่พอดีกับสิ่งที่คุณต้องการจะเห็น มันก็ไม่เห็นจะไปโทษว่าสิ่งนั้นไม่มีสิ่งนี้ไม่มีไม่ได้ เล่าเรื่องนี้โดยเฉพาะขอผ่านไป ก้าวถึงตอนเย็นเมื่อวานนี้ ก็บอกว่าญาติโยมแล้วบอกว่าไอ้การทั้งหมดจริงๆของโลกมันอยู่ที่อุจจาระอย่างเดียว มันเกาะตัวมาตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าไปสงเคราะห์คนยากจนในถิ่นทุรกันดาร ทางแม่ฮ่องสอนและเชียงราย ในตอนนั้นกลับมาก็มาพักที่สถานีวิทยุฐานอากาศที่เชียงราย แล้วก็ไปธรรมการพระเจดีย์พระธาตุบนดอยตุง ครั้นเมื่อไปถึงดอยตุงแล้วลงมาก็เป็นไข้ หลังนั้นจากกำวัดมาวัดมันก็ไม่ถ่าย อุจจาระอุจจาระประเภทนั้นมันก็เกาะตัวเป็นกำแพงกั้น เอาสิ่งที่เน่าไว้ข้างใน ไอ้แบคทีเรียทั้งหลายก็ดูดความเน่ามาเลี้ยงประสาท ทำให้ประสาทมึน แล้วต่อมามันก็ไม่ถ่ายเรื่อยมาถ้าไม่ฉันยาถ่ายบางที ฉันยาถ่ายที่เป็นของแพทย์แผนปัจจุบัน มันก็ออกแต่น้ำเนื้อไม่ค่อยจะออก น้ำออกห้าเนื้อออกหนึ่ง ทีนี้ต่อมาก็ต้องล้างท้อง ระยะแรกๆล้างท้องมันก็ไม่ยอมออกออกแต่น้ำที่ล้างเข้าไปมันแข็งจัด มันเกิดทุกข์ทรมานมาก ภายหลังต่อมาปีนี้เอง เห็นว่าเป็นก่อนจะเป็นเดือนตุลายังไงไม่ทราบ คงจะเป็นเดือนตุลา คุณโยมเหลี่ยมที่จังหวัดอุตรทุมธานีเออขอโทษนนนทบุรี นำยาสมุนไพรมาให้หนึ่งขนาน ฉันเข้าไปแล้วรู้สึกว่ายาสมุนไพรขนาดนี้สามารถ ตะกุยดานอุจจาระที่เป็นดานออกมาได้เป็นดานมากเหลือเกิน แล้วแข็งมาก แต่ว่าไม่สามารถจะขับถ่ายมาได้ต้องใช้ยาแผนปัจจุบัน ที่หมอวิเชษฐ์แห่งโรงพยาบาลอยุธยาให้มา กับหมอจรุนให้ยามาแล้วก็หมอวัฒนะให้ยามา คือว่ายาสามหมอนี่ผสมกัน กินเข้าไปยาของสามหมอเก่งในการขับน้ำยาที่โยมเหลี่ยมให้มาเป็นเก่งสำหรับการ ตะกุย เรียกตะกุยอะไรกันนึกถากก็ได้ อุจจาระที่แข็งตัว ก็ออกมาเป็นก้อนๆอุจจาระนิ่มๆก็รู้สึกดีใจ ต่อไปคุณสามารถ ไม่ทราบนามสกุลอะไร คุณสามารถปิดทองพระก็แล้วกันมีอาชีพชอบติดทองปิดทองพระพระคำข้าว เจอปิดทองพระมากมายคนชอบไปจ้างให้ปิด ราคาก็ไม่แพง ถ้าไม่ทราบราคาเท่าไหร่ ก็นำยาขนาดนี้มาถวายเหมือนกัน เมื่อยาคุณโยมเดี่ยมหมดก็กินยาโยมสามารถคนสามารถ ก็สามารถถ่ายออกมาได้ ถ่ายออกมาได้ดีในตอนนั้นและหลังจากนั้นไม่กี่วันก็ได้ยาพระประธาน มาอีกอีตอนนี้กินข้าวใหญ่ เพียงแค่สี่ห้าวันมันอ้วนเป็นช้าง น่าจะบอกว่าช้างท้องแก่ ไม่ใช่ช้างธรรมดา หลังจากนั้นเป็นต้นมาพอร่างกายทำท่าจะดี เจ้าไข้เข้ามาตัดฉาก ไข้มาทีไรอุจจาระหยุดทุกที เมื่อไข้เข้ามาตัดฉากแล้วอุจจาระก็ไม่ถ่ายก่อนเข้าไปซอยสายลมสามวัน อาการไข้ที่ปรากฏขึ้นก็ไม่ทราบว่าเป็นอาการของไข้มันมึนเฉยๆ มันมึนมันจะปวดจะเสียดจะเสียที่โน่นเอาสะดุ้งที่นี่มันก็ไม่มีมันมึนเฉยๆตาลาย ก็ไม่ทราบว่าเป็นไข้ หลังจากนั้นแล้วก็เข้าซอยสายลม วันที่จะขึ้นรถเข้าซอยสายลม ก็ลองฉันยาแก้ไข้ดู ปรากฏว่าบรรเทาลงบ้าง จึงได้ทราบว่าเจ้านี่คือไข้ แต่พอเข้าไปถึงสายซอยสายลมก็ต้องนั่งแล้วก็ต้องพูดมาก การนั่งกับพูดในบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นเหตุให้อุจจาระไม่ถ่ายเป็นปกติอยู่แล้ว การนั่งรถระยะทางไกลๆก็เหมือนกัน ถ้าอย่างนั่งไปเชียงใหม่นั่งไปกรุงเทพมันก็จะชะงักไปชั่วคราว ทีนี้ต้องไปทำงานหนักคือพูดทั้งกลางวันพูดทั้งกลางคืน แล้วก็ไม่เดินไปไหน การถ่ายอุจจาระก็ไม่เป็นเวลาตามปกติที่มันเป็น จะต้องกลั้นไว้จนกว่าจะถึงเวลานั้นเวลานี้ ไอ้การกลั้นอุจจาระปัสสาวะนี่หมอสมศักดิ์เคยบอกว่ามันก็เป็นโทษ แต่มันก็เป็นจริงๆ จึงปุ๊บเป็นน้ำว่าการสอนกรรมฐานคราวนี้เกือบจะชีวิตมาไม่รอด จะมีใครบ้างหรือเปล่าไม่ทราบที่จะทราบเรื่อง เห็นคนที่มีความฉลาดอย่างยิ่งอยู่คนหนึ่งคือดอกเตอรปัญญานุตาไร เธอเห็นเข้าแล้วพอเสร็จจากรับสังฆทานเธอก็ไล่ขึ้น นี่คนนี้เป็นคนรู้จริงๆฉลาดจริงๆถ้าท่านพุทธบริษัทชายหญิงทั้งหมดจะเข้าใจและไม่เข้าใจก็ไม่ทราบ ว่าป่วย มันป่วยหนักเครียดเกือบจะชีวิตไม่รอด ถ้าถามว่าเธอว่าป่วยทำไมจึงไป อยากได้สตังค์หรือ ก็ต้องขอแต่ว่าการไปไม่มีราคา ไม่เคยมีใครบอกว่าจะให้เท่านั้นให้เท่านี้ แต่ไปเพราะตามความต้องการขององค์สมเด็จพระชินสีห์คือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านให้ไปก็ไปให้สอนก็สอน งานเวลานี้ทำเฉพาะเวลาคือให้สอนก็ให้กับ สอนกรรมฐานก็รับแขก นอกจากนั้นพระทั้งวัดก็ช่วยกันแบกไปหมดงานต่างๆไม่ได้ทำ พอกลับมาถึงวัดบรรดาท่านพุทธบริษัทพอวันรุ่งขึ้นท้องถ่ายเจ็ดครั้ง ไม่ถ่ายปกติมันถ่ายโจ๊กน้ำห้าเนื้อหนึ่ง เจ็ดครั้งก่อนจะลงรับแขกจากหลังจากเที่ยงแล้ว พอถึงเวลาบ่ายโมงถ่ายสามครั้งตาลาย เดินตัวโคลงใกล้จะล้ม แต่ว่าเห็นใจญาติโยมพุทธบริษัทที่มา เพราะแต่ละคนที่มาใช้ระยะทางไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยกิโลถ้าไปกลับอย่างใกล้นะ ถ้าอย่างไกลๆก็อย่างสุโขทัยบ้างเพชรบูรณ์บ้าง บุรีรัมย์บ้าง นครราชสีมาบ้างเชียงใหม่บ้าง แล้วก็ไกลกว่านั้นก็เยอะ แต่ระยะทางห้าสิบกิโลถือว่าเป็นคนที่ใกล้ที่สุด ถ้าท่านก็มาก็มากมาเป็นร้อย เฉพาะรถบัสก็สี่ห้าคันรถละยี่สิบคันกว่า รถตู้บ้างรถปิกอัพบ้างทำหลังคาทั้งหมดรถเก๋งด้วยอีกยี่สิบคันกว่า ยังไงก็ตามคนจะมากหรือคนจะน้อยก็ตามถ้าเป็นวันรับแขก ถึงเวลารับแขกท่านลงไหวก็ต้องลงเห็นใจญาติโยมพุทธบริษัท เพราะอะไรเพราะท่านตั้งใจมาแล้วท่านเสียสละเวลาเวลามาแล้วเสียสละการงานมาแล้ว บางคนต้องทิ้งอาชีพบางอย่าง ถ้าไม่มาท่านไม่ทำงานท่านยังพักผ่อนเป็นสุขแต่ถ้าอุตส่าห์มา การเจริญศรัทธาก็ต้องทำแต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายปัญญามันสลายตัว ไม่มีเรื่องอะไรจะคุยกับแขกนึกไม่ออก เพราะความเพลีย และการหวั่นไหวของจิตใจ ต่อมาเมื่อวันที่สิบหก ตอนล้างท้อง ยังไงก็ต้องล้างท้องกันแน่เพราะอืดเต็มที พอล้างท้องเข้าไปปรากฏว่าเมื่อก้อนใหญ่ที่บังหน้ามันออกมา ไอ้เจ้าจุดเน่าๆมันก็ไหลตามมาพูดระยะยาวมาก คือส่วนที่ถูกปกปิดไว้ตั้งสิบปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มันอยู่ภายในที่มันเน่ามันก็ไหลออกมามากมายเหลือเกิน ก็ดีใจคิดคราวนี้คิดว่าไอ้ความเน่ามันหมดไปแล้วก็หายโรคสักที ต่อมามาวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ล้างท้องซ้ำเพื่อไล่ให้หมด พอนอนลงไปเขาล้างท้อง ปรากฏว่าท่านย่ากับคณะของท่านมา ท่านย่ามาบอกว่าคุณ ไอ้ตัวเน่าๆในท้องนั้นมันยังไม่หมดนะ มันยังมีอุจจาระก้อนที่มีความแข็งมากปกคลุมมันไว้เบื้องบน อีกส่วนหนึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นส่วนน้อยก็ให้โทษ คุณจะหลงคิดว่ามันหมดก็เป็นความจริงตามนั้น ล้างครั้งแรกมาน้ำหมดโถแล้วไปนั่งลงมาทำท่าน้ำมันจะไม่ออก ต่อมาน้ำออกจากรุ่นหนึ่ง ต่อไปเจ้าเนื้อก้อนแข็งๆมันหลุดมาเป็นก้อนๆก้อนๆย่อมๆกระทบลำไส้นี่เจ็บ แสดงว่ามันแข็งมาก แล้วก็ออกไม่มากนักแสดงว่ามันยังปกปิดไอ้ตัวเน่าอยู่ข้างใน นี่เข้าใจว่าไอ้ส่วนที่เป็นแข็งๆมันจะถูกทำลายลงมาบ้างและมีส่วนบางส่วนเป็นช่องเป็นช่องอยู่ คือเป็นเหตุให้เกิดแก๊สระหว่างที่พูดนี่แก๊สหนักมาก ท้องอืดเหมือนกับช้างท้องแก่ ก็รวมความว่าร่างกายยังเอาดีไม่ได้ ถ้าถามว่าทำไมจึงพูดก็บอกก็ต้องพูด ไม่พูดแล้วมันลืม มิฉะนั้นก็คนหลายคิดว่ามีความสุข ถ้าความสุขใจนั้นมีจริง เพราะใจนี่เป็นสุขจริงถ้าใจไม่เป็นสุขก็พูดกับญาติโยมไม่ได้ อาการป่วยอย่างนี้ไม่ใช่อาการของการพูดได้ สมมติว่าถ้าเอาเวลาปกติตอนที่เคยผ่านมาในการก่อน ถ้าอาการอย่างนี้ไม่คุยกับใครแล้ว ไม่เดินไปไหนแล้วนอนสม ถามว่าเวลานี้แก่แล้วทำไมถึงทำได้ ก็บอกว่าถ้าเดินนะเดินไม่ไหว แต่ที่ทำได้เพราะกำลังใจ ที่มีพระพุทธเจ้าให้กำลังใจ ถ้าจะถามว่าท่านให้กำลังใจตอนไหนก็ตอบว่าท่านให้กำลังใจตอนที่ บรรดา ตอนที่ท่านบอกว่าที่ฉันต้องการให้เธออยู่ คือต้องการเธอสอนกรรมฐาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจะสอนกรรมฐานถ้ามีความรู้สึกยังไงให้พูดตามนั้น ก็ไม่ว่าเวลาที่แนะนำกรรมฐานทุกคราว ที่ซอยสายลม เวลาเทศก็ตาม บางทีคิดว่าจะไปเทศเรื่องนี้จะมาพูดอย่างนั้น เวลาพูดก็จริงๆเป็นคนละเรื่อง ความรู้สึกเกิดขึ้นและยับยั้งไม่ได้ต้องพูดตามนั้น เมื่อพูดไปแล้วฟังบันทึกบันทึกเสียงที่เขาเสียงบันทึกมาให้ ก็ปรากฏว่ามันดีกว่าที่เราคิด ก็เป็นว่าเวลาพูดองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรต้องการใช้เป็นสะพาน เพียงแค่เป็นปากกระบอกเสียงเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงนี้ก็ไม่แน่นอนนัก บางทีดีอยู่ในห้องแหบๆ พอลงไปแนะนำธรรมะ หรือเทศหรือสอนกรรมฐานเสียงใสแจ๋ว ก็เป็นว่าก็กลับมาใหม่เสียงแหบใหม่ อย่างนี้ก็ไม่ต้องสงสัยว่าต้องเป็นเสียงพระท่านช่วย ในเมื่อมีเสียงพระท่านช่วยก็ทำได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านบอกว่าคนอีกเจ็ดแสนคนเศษ จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ก็ไม่ได้หมายความอาตมาเป็นคนสอนโดยเฉพาะไม่ใช่อย่างนั้น อย่าลืมว่าพระที่ดีๆในประเทศไทยยังมีอีกหลายองค์ ควรจะบอกว่ามีอีกหลายสิบองค์ แต่ว่าพระดีจริงๆคือพระอรหันต์ไม่มีใครสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอรหันต์สุขายวัสโกก็เบาหน่อย เพราะท่านไม่ค่อยจะรู้อะไรนัก รู้แค่ยันนิพพานรู้แน่แต่ความเป็นทิพย์ของท่านไม่มี ถ้าตั้งแต่เตวิโชคือวิชาสามขึ้นไปอันนี้ต้องระวังตัว ถ้าไปพูดในสิ่งที่ตัวรู้แต่เขาไม่รู้เขาจะหาว่าบ้า อย่างตัวอย่างเช่นที่คุณราชกวี วัดสมนัตอันนี้ท่านปรารถนาพุทธภูมิ ความจริงยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะ แต่ก็มีจิตใจยอมรับนับถือซึ่งกันและกัน อาตมาก็ยอมรับนับถือท่านท่านก็ยอมรับนับถืออาตมา ต่างคนต่างฝากข่าวไปหากัน คบกันแค่ข่าว ถึงกันนั้นก็ดี แต่ว่าข่าวของท่านกับข่าวอาตมามันตรงกัน ความรู้สึกตรงกัน แต่หาว่าบ้าก็บ้าเสมอกัน หาว่าดีก็ดีเสมอกัน ถ้าคุณได้กวีท่านปรารถนาพุทธภูมิ การปรารถนาพุทธภูมิไม่ใช่พระอรหันต์ แต่ว่าอย่าลืมนะ การปรารถนาพุทธภูมินี้ปฏิบัติจริงๆมันต้องครบทุกอย่างเพื่อปรารถนาเพื่อความเป็นครู ทั้งหลักสูตร สุขวิปัสโกเตวิโชชระปัญโยปริสมิทาปโตอันนี้ต้องรู้ทั้งหมด เพราะอะไรพระพระคอยบอก ก็เป็นว่ามีคนยืนยันถ้าใครสงสัยอาตมาพูดว่าพระพุทธเจ้ามีจริงพระเจ้าบอกอย่างนั้นพระเจ้าพูดอย่างนี้ ถ้าจะบอกว่าพระเจ้าตรงนิพพานไปได้มีความสูญไปถามเจ้าคุณราชกบีได้ แล้วก็ไปถามคนที่เขาปฏิบัติได้ให้ได้จริงๆก็แล้วกัน ที่เขาทำที่กุยานได้ก็ดีทำให้พิญญาได้ก็ดีอันนี้เขาตอบได้แน่นอน แต่ทั้งนี้เว้นไว้แต่ว่าถ้าจะไปลองดีกับเขา เขาก็จะมีความรู้สึกในเราว่าเรามีดีไม่พอเขาก็จะไม่ตอบให้ฟัง คือถ้าหากว่าเราไปหาความรู้จริงๆที่การยอมรับนับถือเขาก็จะพูดให้ฟัง ก็แปลว่าบรรดาแต่พุทธบริษัท วันนี้ก็หลงเหลงจงเจียงมากไปแล้ว แต่ก็มีความจำเป็นต้องพูดก็เป็นว่าหลังจากการตายมาแล้ว ในเมื่อขึ้นไปที่ เทวสภา ที่ตอนนี้ก็เอาเรื่องบ้ามาพูดอีก ท่านที่ไม่เชื่อก็อย่าหาว่าบ้า แต่ก็ไม่เป็นไร อาตมามีพระพุทธเจ้าเป็นครู ก็ไปควานหาพระกาล ที่พญายมท่านบอก ก็ว่าดีพระกาลท่านก็มา มาในที่ประชุมท่านออกมา ในเมื่อพระกาลท่านออกมาตอนนี้ท่านไม่แต่งชุดชุดอะไรล่ะชุดน้ำเงินแก่ ท่านแต่งเป็นเทวดาสวยมาก เพชรแพรวพราวเป็นยับเต็มตัวทั้งหมดเสื้อผ้า ทั้งหมดที่จะว่างจากเพชรไม่มี จะมีแสงสว่างมาก เรื่องการมีเพชรต้องสังเกตว่าถ้าธรรมดาธรรมดาเพชรจะสว่างไม่มาก ถ้าเป็นพระอริยเจ้าเพชรจะสว่างขึ้น แต่ว่าท่าน พระกาลท่านเป็นเพชรขนาดอนาคามี นี่เมื่อเป็นเพชรขนาดนั้นไม่เห็นก็เข้าใจว่าท่านองค์นี้เป็นพระอริยเจ้าคืออนาคามี ก็มีความดีใจ เพราะอะไรเพราะเห็นพระอริยเจ้าก็ดีใจ ก็ถามท่านว่าเวลาท่านไปบอกว่าจะตายแต่มันไม่ตายตามเวลา ถ้าทำไมจึงบอกกันเทวดามีการโกหกด้วยหรือ ท่านก็บอกว่าผมไม่ใช่โกหก มันเป็นหน้าที่ของผมที่จะพึงรับทราบ ว่าใครจะเกิดหรือใครจะตาย ใครจะจนหรือใครจะรวย ใครจะตายแล้วมาตายแล้วไปอยู่ที่ไหนเป็นหน้าที่ของผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งบัญชีที่ต้องการให้รู้จริงๆก็คือคือที่บัญชีพญายม บัญชีที่พญายมนั้นเขาบันทึกไว้ทั้งบุญและบาป แต่บัญชีของผมบันทึกไว้แต่เฉพาะบุญอย่างเดียว ใครจะขึ้นมาอยู่สวรรค์ชั้นไหนผมรู้หมด ก่อนที่เขาขึ้นผมรู้ แล้วใครจะตายเมื่อไรผมรู้ไอ้ที่ผมไม่บอกเราเห็นว่าท่านไม่เกรงความตาย จะได้ตั้งใจให้มันแน่วแน่ ผมจึงไปบอกท่าน หลังจากบอกท่านแล้วท่านก็ปกติ ท่านก็ยอมรับว่าพร้อมแล้วเรื่องการตาย ท่านบอกไม่ใช่คำว่าตายท่านใช้คำว่าไป ไปจากที่นี่ไปที่โน่น ต่อมาเมื่อผมกลับผมกลับเวลาประมาณเกือบสองทุ่มท่านก็ย่องไปนิพพานผมก็เห็น ผมก็เห็นท่านเห็นถ้าเมื่อท่านขึ้นผมก็เห็น ถ้าท่านเป็นนอนอยู่ที่นิพพานนอนเอกเนกสบายใจผมก็เห็น ถึงเวลาตีสามท่านลงมาผมก็เห็น ถามว่าเทวดาไม่หลับหรือมันดึกแล้ว ตั้งตีสาม ท่านก็เลยบอกว่าเมืองเทวดาก็ดีเมืองพรหมก็ดีเมืองนิพพานก็ดีไม่มีกลางคืนกลางวัน เพราะไม่มีแสงอาทิตย์ไม่มีแสงจันทร์มันสว่างตลอดเวลา แต่ว่าสามเมืองนี้เขาไม่มีการเหน็ดเหนื่อย ไม่ต้องทำงานทำการงานก็มีทางใจอย่างเดียว นึกจะไปไหนมันก็ถึงที่นั่นนึกอยากจะได้อะไรมันก็ปรากฏ ใช้ใจอย่างเดียว แต่เมืองที่ดีจริงๆก็คือเมืองนิพพาน มีความสุขตลอดกาลไม่ต้องไม่ต้องมีไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง อย่างผมเนี่ยท่านยกตัวอย่าง ผมนี่เวลานี้เป็นพระอนาคามี ผมไม่กลับไปเกิดอีกแล้วเพราะจะต่อนิพพานโดยตรง ถามว่านานไหมแต่บอกไม่นานหรอก ท่านตายแล้วไม่กี่วันผมก็ตามไป เลยถามว่าแล้วเมื่อไหร่ฉันจะตายล่ะ ท่านบอกบัญชีผมก็ลบไปแล้ว หมดภาระหน้าที่ของผมตอนนี้ไปเป็นหน้าที่พระเจ้าเท่านั้นโดยเฉพาะ ก็เวลามันถึงเวลาจะตายจริงพระพุทธเจ้าเสด็จไปก่อน พระองค์ก็เทวดาไปหมด เจ้าหน้าที่จะแบกรถจะหามรถจะเข็นรถทิพย์มันก็ไม่มีเข้าไปประชุมกันหมด เมื่อเลยกำหนดเวลาตีห้าแล้วมันก็ตายไม่ได้เอามาไม่ได้ ต้องอยู่ต่อไป ก็เลยบอกถ้าว่าแกล้งอยู่ให้ท้องอืดอย่างนั้นเลย เวลาท้องอืดมากนะ บอกอืดหรือเสียดเป็นเรื่องกฎของกรรมของท่านไม่เกี่ยวกับผม ถามว่ากรรมอะไร เพราะกรรมล้อมบ้านล้อมเมืองเขา ยกทัพไปล้อมบ้านล้อมเมืองเขา ทำให้คนเขามีความอดอยากมีโรคทางท้องมาก ถ้าท่านล้อมมากี่ร้อยครั้งแล้ว เกิดชาติไหนก็เป็นนักรบชาตินั้น ท่านก็รบไม่ค่อยจะแพ้ รบคราวไรมีแต่ความชนะ ท่านบรรดาท่านพุทธบริษัท ขอจะพูดต่อไปสัญญาบอกเวลาปรากฏแล้วก็ขอหยุดก่อนพิจารณาสองต่อไป ขอความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนรับฟังทุกท่านสวัสดี